เอากันละครับสวัสดีทุกท่านกันด้วยนะครับผมวันนี้พบกับ Eak Non Len กันอีกเช่นเคยนะวันนี้พบกับ Sword Art Online Alicization Blessing นั่นเองนะครับผม ชื่อจำไม่ได้แล้วจำแต่ชื่อเก่าได้นะฮะ วันนี้ก็พบกับนะครับผมของซึกุนั่นเองครับผมกับ Other World Bond ครับผมโอเคครับผมก็มาดู ตัวละครนะครับผมที่จะ นะครับสุ่มในวันนี้นะครับผมหลังจากที่เราได้คิริโตะไปแล้วนั่นเองนะฮะ แล้วผมเองก็เป็นซึกุนะครับผม นะครับก็ ตามที่ผม Fairy World Magic User รีฟานั่นเองครับผมตกลงมึงจะเอาสกุหรือเอารีฟาวะเนี่ย <laughs> ถามจริงนะครับผมจะเป็นสายชาร์จนะครับผมนะโอเคครับผมเป็นธาตุแสงนะฮะ อ่ะ มาดูนะครับผมว่ามีอะไรบ้างครับผมอ่ะโอเค นะครับ skill detail ครับผมเป็น Incarnate Skill ก็คือเป็นทำให้ตายนั่นเองครับผมนะครับเป็น Beatific Deals นะครับผมเป็น Incarnate นะครับ Magic Attack นะครับก็คือโจมตีศัตรูทั้งหมดนะครับผม นะ 15% ครับผมแล้วก็ ทำให้แบบศัตรูเนี่ยก็คือ debuff นะครับผมลดเกี่ยวกับธาตุลงนั่นเองนะครับผมแล้วก็อีก 3% นะครับผมเพิ่ม buff Magic Attack นะครับนะเพิ่มอีกด้วยนะครับแล้วก็ เพิ่มสูงสุดอีก 10-30% ก็คือรีฟาเนี่ยตัวเนี่ยก็คือมันจะสามารถ buff ทำ buff การโจมตีธาตุทางเวทได้นั่นเองนะฮะ มาดู Enchant Mode นะครับผมนะครับเป็นTraffic Imperium นะครับผม นะ ก็คือเพิ่มพลังโจมตีทางเวท 3% นะครับผม นะครับต่อ turn ไม่จำกัดด้วยนะครับผมแล้วก็เพิ่ม critical มาอีก 15% นะครับผมเมื่อเริ่มสตาร์ทนะครับผม2 turn นะครับผม เอฟเฟกต์เนี่ยก็คือ ใช้เฉพาะสำหรับศัตรูที่เป็นธาตุมืดเท่านั้นนะครับผม ส่วน Special Partner ผมก็คือคิริโตะนั่นเองนะครับผมที่เราเคยเห็นมาแล้วนะครับผมนะ Party Skill ก็คือเพิ่มเริ่มต้นในการต่อสู้เนี่ย 25% เพิ่ม Incarnate นะครับผม นะครับก็ต่อสู้กับศัตรูที่เป็นธาตุมืดนั่นเองนะครับผมนะ 125% นะครับผมแล้วก็ Bomber Skill ก็คือเพิ่มพลังโจมตีทางเวทเนี่ยนะครับ ต่อธาตุแสงนะครับผม 1% ต่อ member 1คนนะครับผมก็คือเรามี5คนก็5ตัวก็ 5% นั่นเองนะฮะ โอเคก็มาเนี่ยผมนะส่วนใหญ่ก็เป็นพวกธาตุแสงที่มานั่นเองอะโอเค นะครับ นะ อ่ะมานะครับผมก็ตอนนี้มีมา 4,693 เพชรนะครับผมหลังจากส่งคิโตะไป110 เพชรถือว่าถูกมากนะครับผมคิโตะเนี่ยนะครับหลังจากพี่ชาย <laughs> นะครับสุ่มไปได้โคตรถูกมากมาดูน้องสาวกันว่าจะถูกหรือไม่ถูกนะผมนะครับคอนเซปต์แรกกันที่2เนี่ย 50% นั่นเองครับผม จะเหมือนเดิมหรือไม่นะครับผม ถ้า step แรกได้ลีฟานี่คือจบเลยนะฮะ เก็บเพชรยาวๆเพื่อป้า
お待たせいたしました。
บอกเลยเพื่อป้า
何階をご利用でしょうか。
ว่า collab น่าจะรอนานนะครับตอนนี้เรารอป้าคนเดีย
かしこまりました。
วนะ
System call. Generate. Burst element.
โอเคครับผม อ่ะ มา เราจะไม่รอ อุ้ย เอาแล้วครับลุ้นนะฮะ เย็น โอเคครับผม ตอนเย็นถือว่ามีลุ้นอยู่นะครับผม นะครับผม ตัวแรกได้ออเปอเรเตอร์ครับผม ตัวที่2ได้เป็นคูเรนเดลนะครับผม นะฮะ ตัวที่3เฮ้ย สเตเซียนะครับผม มีอีกไหม แม่นึกว่าจะได้แบบ 225 เพชรแบบถูกๆซะแล้ว แม่ได้เซเซียซะงั้น แม่ไอตอนแรกเราก็ดีใจนะเฮ้ยมันได้แน่ๆเปล่า อาชนะมาเฉย นะครับ รู้สึกว่าเซเซียเป็นตัวแรกด้วยนะถ้าเป็นตัวแรกๆที่แบบ ถ้าแสงตัวแรกใช่ไหม ของเกมอะที่แบบมันเข้ามา ใช่ป่ะเซเซียตัวแรกอะจำได้นะฮะ โอเคครับผมนะจริงด้วยตัวแรกครับตัวแรกจริงด้วยนะฮะต่อมาผม1225เพชรนะครับผมก็ตีเป็น250เพชรนะฮะ มา
お待たせいたしました。何階をご利用でしょうか。
หน่อยก็ได้นะ
かしこまりました。 System call. Generate aerial element.
มาขอสักทีเถอะ
Burst element.
ดูแววแล้วจะแบบ เช้าสว่างยับยับเลยเย็นได้ไหม มืดมืดได้ไหม โอ้โห ยับยับครับโอเคผมเสียบ3การันตี4ดาวผมโอเคก็ ไม่ต้องลุ้นแต่ปัญหาคือ ขอให้ตรงเลทนะ
お待たせいたしました。
ผมอยากได้ตรงเลทมากๆ
何階をご利用でしょうか。
ตรงเลทนะเพื่อน
かしこまりました。System call. Generate aerial element.
พี่ชายมาอยู่แหละน้องสาวต้องมาต้องตามมา
Burst element.
ต้องตามมาติดๆมันได้อยู่แล้วครับมันได้อยู่แล้วล่ะ มันได้อยู่แล้ว What the fuck ชินอนก็มาชิบหายละ โอ้โห ชินอนมาหนึ่งตัว ความจังไรมาแล้วครับผมท่านผู้ชมครับ ตัวที่3นะครับความจังไรมาแล้วจ้า ตัวที่4ตัวที่5มาช้านึกว่า4ดาว ปะตัวที่6 ตัวที่7บอกว่าจะมาไอตัวสุดท้ายแล้วไอการันตีเนี่ย ตัวที่8แม่ชื่นจิตชื่นใจจริงๆตัวที่9หาย ตัวที่10และตัวที่สุดท้าย ถามจริง ผมมี2ชินอน double ชินอน <laughs> อะไรกันวะ ชีนอนทำไมน้องต้องมาด้วย นะครับแล้วก็ เราจะสุ่มอันนี้กันนะผม ได้รีฟาตัวที่เป็นธาตุน้ำกับธาตุแสงด้วยนะผมแต่ว่าก็คือเนื่องจากเพชรเราก็ อ่ะนะ คืออยากเก็บเพชรให้ได้ประหยัดมากที่สุด
お待たせいたしました。
โชคดีที่ไอ้ตู้เนี่ยมันตู้รวมรีฟาแต่มันเป็นตู้ที่มันลดราคาเพชร
何階をご利用でしょう。かしこまりました。
แต่เขาว่าที่ตามปกติเนี่ยก็คือ 250เพชรเนี่ยมันต้องสุ่ม
System call。Generate Aerial Element。
ครั้งเดียวใช่ไหม
Burst Element。
อันนี้ก็เราได้แบบสุ่มได้2ครั้งกับ250เพชรนะครับผมก็คือเหมือนกับว่า ประหยัดได้เท่าหนึ่งเลยล่ะ แต่ปัญหาก็คือ บ้าเขาต้องอย่างนั้นสิวะ มันจ้าซะเหลือเกิน บอกเลยว่า ไอ้สอง วันนี้พี่มาดี บอกเลยว่ามันเต็มเต็ม ใช่ปะ ลุยกูสุ่มตัวนี้ตัวตู้นี้ไม่ดีกว่าเหรอ ใช่ปะลุยสุ่มตัวนี้ดีกว่าเหรอ มันต้องมาละ
任せてよ。これでどうだ。かなり。見てた？私にもうまくできてたかな。この衣装、なんだか軽くてふわふわ飛べちゃいそうだよ。
โอ้โหบอกเลยว่าเต็มเต็มอ่ะ บอกเลยว่าเต็มปิ่มท่านผู้ชมครับเต็มปิ่มมาก ไม่สุ่มแล้ว ไม่สุ่มแล้ว เก็บตังค์เก็บเพชรไว้สุ่มป้าดีกว่า สุ่มป้าดีกว่าป้าทำอะไรคือเล่นเมื่อนั้น เต็มที่นะครับส่วนดาบเนี่ย อันนี้ของคิริโตะนะฮะอันนี้ของสกุนะครับริฟาแหละ นะเราจะไม่สุ่มกันนะฮะ อ่ะมาสุ่มกันเผื่อจะออกเผื่อจะออก ไม่น่าจะออกแล้วก็กดสคริปต์ไปสิครับผมไม่ออก เนี่ยมันก็ไม่ยอมออก นะ รอเขาบอกก่อนค่อยออก อยู่ตั้ง8ปี
あなた宛てに何か届いているのね。きちんと中身を報告するように。
บ้าบ้าบ้าหยอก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  <laughs> โอเคครับผมนะก็ได้สกูปมาแล้วผมนะก็เราจะมา
交換してやらんでもない。
enchant กันครับ exchange ไม่ใช่ enchant exchange นะฮะเราก็จะมี นะของรีฟ้าครับผมอ่ะของที่โตะนะครับผม อ่ะโอเค เพราะว่าเก็บไว้ก่อนดีกว่าเผื่อแบบ ไอ้3อันแรกเนี่ยคือผมเต็ม50แล้วนะ จริงนะเต็ม50แล้วก็เลยน่าจะเอาพวกนี้ก่อนดีกว่า โอเคจะได้ประหยัดพื้นที่ช่องนะครับ โอเคหมดแล้ว
いや、待ってたぜ。
นะครับแล้วก็ ธาตุแสง นะครับผม นะ เป็น ชื่อนะวิซาดิวิซาดีวิซาดราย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 ดรายดรายดรี นะครับผมก็คือโอ้โหชื่อวิสาแต่ใช้ดาบนะเพิ่มแรง attack นับ 15% ครับผมแล้วก็เพิ่มแรง attack แม็ก attack อีก 5% ครับผมเมื่อใช้ attack skill ครับผมแล้วก็ลด MP อีก 10% นั่นเองนะผม นั้นจากแรกเนี่ยผมไม่ค่อยมีผมก็เอาสัก20เนี่ยพอนะฮะ ไม่ค่อยมีจริงพูดตรงไม่ค่อยมีเลย
いや、待ってたぜ。
นะฮะแล้วก็
おう、不要なものは買い取ってやるぜ。
ขายไป อันไหนที่ไม่ใช่ก็ขายไป นะครับขายไปให้หมด นะส่วนไอ้ ดาบระดับม่วงนี่คือเก็บไว้นะฮะ
いや、待ってたぜ。
ส่วน รีฟางกันเหรอ จะพูดว่ารีฟางสกูดีวะเนี่ย
おとなしくしていれば、
นะฮะ
とっておきの愛を与えてあげるわ。
นะก็เราก็ได้สกูรีฟาร์มแล้วนะอ่ะอาชีนอนมานี่ก่อน นะครับเราจะมา รีฟากัน รีฟารีฟันวะ นะฮะ โอเค เราจะมา อัพไปก่อนนะอัพดีกว่าใส่ไปไว้หมด แม่หินมีเยอะจะดองทำไมก็ไม่รู้ เป็นคนชอบดอง
レベルアップだ。
นะครับเป็นคนชอบดองนะครับผู้ชมครับ เอาสัก100พอฮะเพราะไงหินมันก็มีเยอะอยู่แล้วล่ะ มีเยอะจะแจก เยอะมาก อ่ะเร็ว100เลยโอเค นะครับซึ่งเป็น collab นะก็คือจะมีคิริโตะกับอีฟาเนี่ยที่เป็น collab ภาพสวยมากอะ
やったー、レベルアップだ。
ภาพยังสวยนะฮะ ดูนะฮะ ภาพยังสวยอะโคตรสวยจริงๆอะ จริงๆ
やったレベルアップだ。
ผมว่าแบบ บ้า มันขนาดนั้นเชียวเหรอ อัพไปให้หมด <laughs> นะฮะ อัพไปให้หมด โอเคแล้วก็ อันนี้ก็ไม่ต้องค่อยใช้เท่าไหร่นะฮะ โอเคดาบ เปลี่ยนเป็น จะต้องถามว่าเป็นอะไร ยังต้องถามอีกงั้นเหรอ ปัญหาคือมันอยู่ไหนล่ะ อันนี้ครับผม นะก็ได้คุกะคิริโตะใช่ไหมฮะ ก็เอาเป็น นะอ่ะมาเปลี่ยนเลย มาเปลี่ยนกัน เปลี่ยนกันเตง อันไหนวะอันนี้ใช่ไหมโอเค นะก็ประมาณนี้นะฮะ นะครับก็เป็น มีเบรก2ตัวก็ น่าจะพอได้อยู่มั้ง โอเคครับผมก็ เราจะมา บึ้มๆกัน นะครับเอาประมาณ50พอมั้ง50ก็พอนะ เดี๋ยวไม่พอ นะครับอะไรไม่พออันนี้ครับมันไม่พอ โอเคครับรีฟากับฮิโตะอยู่ข้างหน้านะครับตรงนี้
無防備だから慎重に行くわ。
มา ปาบโอเคไม่ค่อยเยอะนะฮะ
敵の真意を削るわよ。
มาโอเคครับผมก็ตามนี้ไป ไอชาร์จโบนนะผมขอดูไปช้าช้าไปช้า
将来。
เป็นโชว์ เฮ้ย นะ โอเค ก็เอาไปอยู่หน้ารีฝานะฮะ โอเค แล้วก็ อันนี้ก็จะเป็น rotation ครับผมเป็นฟิกูนะครับ บอกเลย แบบเบิ่มๆคือหรือ
行こう。
เขามี2 partner double partner <laughs> มา โคตรโมเดลนางแบบเลย
行きましょう。
โอเคครับผม มา จะบ้องเท่งไหม
私に続いて。
やろう。
อย่าโลก อย่าโลกอย่าโลกเขาเรียกอย่าโลก โอเคมา ก็น่าจะได้อยู่นะฮะ
行くわよ。受けてみなさい。
私に任せて。
นี่นะ นี่มีส่งจูบด้วยจูบมันฮิวได้นะฮะที่นั่นคือฮิวได้อะสุดยอดเลยผมชอบมาก
行くよ。受けてみなさい。
โอเคเรโคชั่นนะฮะ แล้วก็ สกูไปเป็นรีฟานะฮะ โอเค มาสกุ
シャープネスオール。
จังเทพจริงๆอ่ะเปียโอเคนะมา จัดมาฮะ
私に続いて。
ああ、全力でいくぜ。
โอเคชาร์จให้เต็มที่ฮะ ชาร์จดีไหม นี่ดีกว่า แล้วก็เบรก ยังก็แตก
来球。
ก็นึกว่ากาวิตี้บอล
しれつけ。
มัดอชูราสไตล์
キリト君もスキルお願い。
任せとけ。
ท่าเมื่อกี้ท่า
ショーマ。
先行だ。
แหมจะเป็นพี่น้อง แหมคิโตะสกูบีมีหันยิ้มมาด้วยนะ ยังชอบเลยครับ
チャンスです。狙いましょう。
โอเค มา ชาร์จเต็มที่เลยใช่ไหม
行くよ。受けてみなさい。
ปาบไปหนึ่งที แล้วก็
行くわよ。受けてみなさい。
ป้าไปหนึ่งที
私に任せて。
เนี่ยให้ดูแบบลักษณะพวกไอ้ skill ต่างๆครับว่าเป็นยังไงนะ โอเคจัดมา
行くよ。
ぶっ潰してやる。
แตก
陣雷漏洩脚。
ปาไปหนึ่งทีอะ400,000อีกตัวไม่ยอมอะ
任せてよ。
やるわね。
Lightning Field Lightning Field ฮะ
終わったね。
Lightning Field หมดหลอดคิดดูอะชิบหายหมดหลอดนะผู้ชมครับ หมดหลอดเลยนะ หมดหลอดเลยนะครับ นะฮะโอเค นะก็มานี้นะฮะ
俺たちだからだな。
ครับก็มานี้นะฮะก็คือถ้าใครชอบเดี๋ยวก็ อย่าลืมสุ่มแล้วกันเพราะว่ามันเป็น collab ซึ่งมาแค่ครั้งเดียวนะฮะซึ่งแค่ครั้งเดียวนะครับผมเพราะงั้นก็อย่าลืม ไปสุ่มล่ะ
私に抗おう。
นะครับผม ถ้าตัวใดก็ดึงก็ไม่เป็นปัญหาผมได้ตัวดึงไม่เป็นไรนะฮะ ก็คือบางคนก็เพิ่งเริ่มเล่นไงนะฮะแต่ผมเล่นตั้งแต่อุ้ย เปิดเกมมั้ง
あなた宛てに何か届いているわね。
นะเปิดเกมนะครับผม
きちんと中身を報告するように。
นะ โอเคผมก็มานี้ให้ดูนะครับ ว่าเป็นยังไงบ้าง นะ คือค่อนข้าง
指先が冷えるのか？俺の手で温めてやるよ。
บอกเลยว่า ชิบหาย <laughs> นะฮะ มาดูกันนะฮะป้าผม
チュデルキンはどしがたい男。
ねえお兄ちゃん、今どこ見てる？
เฮ้โอนี้จังดูไหนอยู่ล่ะ
胸元に視線を感じるんですけど。
เนี่ยมีได้แรงนะตัวเอง
もうちょっとかなわないかな。すっかりみんなのリーダーだよね。
นะครับประมาณนี้นะฮะ
私もバイクの、もし私が別の世界に飛ばされちゃっても、お兄ちゃんと一緒だったら大丈夫かも。
อะไรก็โอนี้จังโอนี้จังตลอดเลยสกุเนี่ย นะผมเฮ้ยชิบหายแล้ว <laughs> นะฮะโอ้โหโอ้โห แหมแต่ละรูปเนี่ยเปลี่ยนเถอะ <laughs> นะฮะ โอเคผมถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด
強くなりすぎたかしら。
Subscribe ครับผม
また一緒のテーブルでお母さんのご飯食べよう
นะครับสำหรับ part นี้กับลีฟา
ね。絶対だよ。
ลาไปก่อนครับผมสวัสดีครับ